การที่อยากจะมีคนรัก คุณ ควรที่จะแบบไหนอย่าเริ่มจากร้อยใครก็ตามไม่ควรจะเริ่มจากร้อย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มจากร้อย นั่นคือคุณ ส่วนใหญ่มักจะหลง คุณชอบคุณปลื้มอะไรบางอย่างของคนคนหนึ่ง
อืม
นะครับคุณปลื้มคนคนนี้
อืม
เช่นเขาอาจจะหน้าตาดีบุคลิกดีดูดีพูดจาดี แต่คุณยังไม่รู้จักนิสัยยังไม่รู้จักตัวตนของเขาดีพอ คุณปลื้มคุณรักเขาแล้วคุณอยากได้เขา คุณเริ่มจากร้อย อยากให้ทุกคนเนี่ย เริ่มจากศูนย์จะดีกว่า นะครับจริงๆมันไม่มีศูนย์หรอกนะส่วนใหญ่ก็เริ่มจาก5จาก10เพราะมันต้องรู้สึกชอบระดับหนึ่งแหละวะ
รู้สึกดีเลย
ใช่เพื่อที่จะได้แบบ สานความสัมพันธ์ต่อ แต่ระยะเวลานั้นคือจะได้เป็นการเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันเรียนรู้ตัวตนของเขา
อืม
เรียนรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วเรา ชอบเรารักในตัวตนของเขานั้นใช่หรือไม่
ว้าว
จริงไหม เพราะถ้าเผื่อสุดท้ายแล้ว เฮ้ยส่วนใหญ่ 70-80% ใช่เขาคือคนที่เราใช่
อืม
อีก 20% ไม่ใช่ ต้องบอกก่อนทุกคนไม่มีใครแบบได้สิ่งที่ต้องการ 100% ไม่มีนะครับมันมีแต่ว่า คุณเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปแล้วแล้วคุณ บอกว่าโอเค นี่แหละคือคนที่ ใช่สำหรับฉันนิสัยฉันรู้จักตัวตนของเขาแล้ว สิ่งที่ดีประมาณ 70-80% นี่แหละ ส่วนอีก 20% นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ถ้าฟังหลายๆคนหรือหลายๆแนวความคิดอาจจะบอกว่า ให้พยายามปรับ โอเค
อืม ผมพยายามปรับสำหรับผม
อันนั้นน่ะ ถ้าปรับได้ก็ปรับครับ ทั้งคู่เลยนะไม่ได้พูดถึงแค่คนคนเดียวนะเพราะว่าพอมันศึกษากันไปดูไปปุ๊บแล้วมันตกลงกันระดับหนึ่งเนี่ยก็คือมันทั้งคู่นะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่ามันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ก็รู้แต่แรกก็บอกกันว่ามันไม่ได้นะครับ แต่เผื่อมันได้ปุ๊บ ไอ้ที่เหลือน่ะนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะอันนี้ เป็นแนวความคิดในแบบของผมสมมติไอ้ 20% เนี่ย 20% ที่แบบบอกว่าเอ้ย ก็ไม่โอนะ ของอีกคนนึง
ครับ
เอา 20% นี้ตีเป็น 100% ก่อนนะตอนนี้คือสิ่งที่ไม่โอเนี่ย 100% ละมันไม่มีใครปรับได้ 100% นะครับมันไม่มีใครปรับได้ 100% แต่เชื่อไหมว่าทั้งคู่ เมื่อรักกันแล้วทั้งคู่พยายามปรับแน่นอนฮะแต่ไม่มีใครทำ 100% นะครับ อาจจะทำได้ 50% เพราะนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก แล้วมันสำคัญมาก แต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง
อืม
ก็คือว่า
รออยู่ รออยู่
ยอมรับ ใน ข้อผิดพลาด และสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่ไม่ดีของอีกฝ่าย
โอ้โห
การยอมรับครับ คือเรารักแล้วเราตัดสินใจแล้วจะคบกับคนคนนี้ เราชอบส่วนใหญ่ของเขา ที่เป็นอย่างนั้นที่เป็นของเขา และมันก็คือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา อย่างที่บอกไม่มีใครที่มันจะ ถูกต้องกับคุณ 100% ไม่มีทางอยู่แล้ว
อืม
แต่ส่วนที่เหลือ ให้คุณทำใจไว้แต่แรกเลยว่า ยอมรับครับ อันไหนปรับได้ปรับ แต่อันไหนปรับไม่ได้อย่างที่บอกทำใจแต่แรกยอมรับ ความรักคือการจะต้องยอมรับในสิ่งที่ไม่ดีของเขาด้วยเราต้องรักทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีของเขา ไม่ใช่รักแต่สิ่งที่ดีอย่างเดียว นะครับไม่อย่างนั้น คุณจะผิดหวัง มันจะเกิดความหวังขึ้นจริงไหมครับตามธรรมดาของมนุษย์บางทีการปรับเนี่ย อาจจะไม่ได้แปลว่าปรับตลอดเวลาด้วยซ้ำ บางทีไอ้นิสัยที่ไม่ดี ที่เราไม่ชอบบางทีก็อาจจะหลุดมาได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะอันนี้พูดถึงว่าไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือยอมรับ รักทั้งในส่วนที่เป็น ด้านดีและไม่ดีของเขา
ครับ
เดี๋ยววันหลังเนี่ย ผมมีเรื่องราวหลายๆเรื่องเลยนะอยากจะเล่าให้บุ๊กให้เพื่อนๆฟังนะครับมันจะ เป็น case study เป็นตัวอย่างที่ดีในหลายๆอย่างเป็นข้อคิดแง่คิดมาลาเพื่อนๆกันแล้วกันเนาะโอเค
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ทำไงครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
ครับ ที่สำคัญคือฝากแชร์กับคนที่เพื่อนๆรัก แล้วก็พาคนที่ เพื่อนๆรักอ่ะ
เอ้แล้วกดกระดิ่ง
มานั่งฟังด้วยกันด้วยก็ได้ นะครับ
กดกระดิ่งมันต่างจากกด Subscribe ตรงไหนอะ
กดกระดิ่งมันจะแจ้งเตือนครับอันนี้ไม่ต้องกดก็ได้ครับมันจะรบกวนเพื่อนๆเฉยๆนะครับไม่ได้อยากให้รบกวนเพื่อนๆขนาดนั้น
แสดงว่าเดือนหนึ่งลงคลิปหนึ่ง
ทุย <laughs> นี่ก็นานไปน้อยไป <laughs>
รายได้เยอะแล้วไง
ไม่มีแล้ว <laughs> โอเคก็วันนี้ลาไปเท่านี้กันเนาะนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ